เรื่อง <laughs> นะคะ ฝนตกดีดีนะคะแช่แฉะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสาวสุภาพสตรี สุภาพสตรีมาก่อนใครเลยคุณอะไรคะฟังอยู่ที่ไหน
ฟังอยู่ที่บ้านแพ้วค่ะ
บ้านแพ้วสมุทรสาครชื่อเล่น
เออปุ๊กค่ะ
ปุ๊กที่ที่อยู่ในไลน์หรือเปล่าหรืออยู่ที่ไหน
ใช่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 ค่ะ
เป็นไงหายสาบสูญไปเลยคุณเนี่ย
<laughs> ไม่ได้หายก็ฟังอยู่ประจำอะค่ะ
เหรอ หายสาบสูญจากการซื้อหายสาบสูญจากการซื้อ
ดูดวง
<laughs> เอาเกิดวันที่เท่าไหร่
จะดูดวงให้พ่อค่ะ ดูดวงพ่อค่ะ
อ่าดูให้พ่อ
วันพุธวันพุธ เดือนมีนาพศสองพันห้าร้อย
วัน วันที่ก่อนค่ะทูนหัว
สองพันสี่ร้อยสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดอะค่ะ คุณธีรติตรวจให้ทีค่ะ เพราะคนเมื่อก่อนเขาจะไม่ค่อยแน่นอนนะคะ
วันพุธที่เท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดวันที่เท่าไหร่
อ้าว วันที่ วันที่ไม่รู้ด้วยเดียวเนี่ย
เอ่อคุณมาถามอย่างนี้ไม่ได้เพราะไม่ได้เอาปฏิทินร้อยปีมานะคะอย่างน้อยถ้ามีวันที่ก็ยังงมโขงได้ แต่คราวนี้ไม่มีวันที่ทำไงอะนะ ไม่ได้เอาปฏิทินร้อยปีมานะคะเพราะว่าเราจะดูอย่างน้อยต้องมีวันที่นะคะแบบไม่มีวันที่มีเดือนมีพศมานี่มันโหดไป อย่างนี้ต้องคิดตังค์
ใช่ใช่ <laughs> เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวโทรใหม่เดี๋ยวโทรใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามพ่อใหม่
อืมไปถามวันที่มาแล้วกันพอจะงมเข็มได้นะแต่ถ้าเกิดว่าแบบนี้ไม่เพราะว่าไม่ได้ปฏิทินมาตามปกติคนไม่มีวันนี้เราจะต้องคิดตังค์แล้วคิดตังค์ขอดูวันนี้ก็คือต้องพันสอง แบบคนไม่รู้วันเกิดตัวเองแล้วเราจะหาวันเกิดนั่นก็คือต้องคิดพันสองแบบไม่ต้องออกแรงนะ
ค่ะค่ะค่ะ
นะโอเคนะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวโทรใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเห็นไหมในหัวตีมีแต่เงินนะเงินพอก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 นะคะเรียนมาก็ต้องเงิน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 เอาเงินไปทำเอาเงินไปทำบุญเอาเงินไปเลี้ยงแมวนะคะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เลี้ยงแมวตัวเองคนเดียวเลี้ยงแมวชาวบ้านด้วยว่าไงคุณอะไรคะชื่อเล่นมา
ชื่อหนิงค่ะ
อยู่ที่ไหนคุณหนิงเนี่ย
สมุทรปราการค่ะ
อ่าเกิดวันที่ฝนตกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกไหมตอนนี้คุณหนิง
ค่ะ
บ้านคุณฝนตกไหม
ไม่ตกค่ะตอนนี้
สถานีตกเนี่ยมืดตึ๊ดตื่นนึกว่าทำไมฝนตกเลย
อ๋อ
เอาเกิดวันที่เท่าไหร่
กำลังค่ะมืดมืดมาแล้ว
เกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่สองค่ะ
เดือนมาเลยค่ะเดือนพศเวลาเกิดมาเลย
เกิดวันที่สองเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ ปีมะเมีย
เวลาเกิด
เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาจุดสี่สิบนาทีค่ะ
ดวงคุณเองเปล่า
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวนะ โปรแกรมแป๊บหนึ่ง ดวงคุณเองนะสองกรกฎาคม
ค่ะ
ศูนย์สอง
วันอาทิตย์
ศูนย์สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ยังไม่แก่เร็วนี่นะ หืมยัง
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ก็ยังไม่ได้แก่เนี่ยถ้าเกิดสองหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้แก่เท่าไหร่เลยนะ ก็ถือว่าแค่สี่สิบหกปีเองก็ถือว่าโอเคนะนะวัยกำลังสู้คน
ค่ะ
สู้สู้สู้อะไรสู้สู้สร้างฐานะสามสี่ ห้าหกเดี๋ยวนะเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองเกิดวันอาทิตย์นะคะคุณน่ะ
ค่ะ
เกิดวันอาทิตย์ตอนนี้อยู่นี่ทำไม นะคะมันมีอะไร เกี่ยวกับลูกไม่มีลูกหรือยังมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับการเงินนะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่นี่นะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะขอตั้งดวงแป๊บหนึ่ง P อยู่นี่ก็คือสี่สิบหกอืมมานะคะ ดวงนี้ดวงนี้จะมีเพื่อนก็คือเอาแน่นอนไม่ได้นะมันมันต้องอยู่ห่างกันนะกับเพื่อนนะ นานๆเจอกันเหมือนสาวเหมือนเหมือนเพลงพรศักดิ์สองแสงนานๆเจอกันสวยละวันเหลือเกินอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ แต่ของคุณนี่ที่เห็นกันเด่นๆสุดก็คือตั้งแต่เดือนสิงหามาคุณได้หลายอย่างเกี่ยวกับการเงิน ถ้างานก็คือมีความก้าวหน้าขึ้น ได้อะไรหรือยัง เจ้านายดีพ่อดี
ค่ะ
ว่าไง เดี๋ยวนะ